ครับปอดจั้มนะครับตรงนี้ ปลาช่อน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  โอ้โห ไม่ทันมองเลยครับตะกี้ ไซส์สวยนะ ขึ้นยังไง ดู ติดนิดเดียว โอ้ ไปกับปลาช่อนนะครับผม แป๊บนึงครับ โอเค ครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับไซส์เป็นโลครับตัวนี้ ติดเงี้ยงเดียวนะครับ อุ้ยเดี๋ยวหลุด นี่ครับ โอ้ยแดงดีมากๆเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว โอเค โอ้ยหลุดจริงๆแดงดีจังเนี่ย หลุดเหยื่อหลุดออกจากปากพอดีนะครับ นี่ครับ กับปลาช่อนนะผมไซส์สวยเลย ไซส์เกือบโลเหมือนกันครับตัวนี้ กัดออสจัมนะครับกัดออสจัมสีแดงครับผมนี่ สภาพหมายเป็นคลองนะครับเนี่ย เป็นคลองสามแยกนะครับผมก็ตียัดเข้าไป ตี กำลังเพลินๆครับซัดซะงั้นนะครับ ไซส์สวยครับผมกับปลาช่อนนะครับ โอเคฝากผลงานไว้นะครับ ออสจัมนะครับใส่ถี่ตีน้ำดังๆนะครับเหยื่อจากค่ายจัมของหน้าเป็นหนึ่งนะครับผมเรียกแล้วดึงดูดความสนใจของปลาได้ ดีมากๆครับผมโอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับผม